จะเล่าถึงพรานผู้ล่ากับหมาสมิงผี ณ ป่าใหญ่ที่ลึกและเงียบสงัด มีนายพรานชื่อว่าเที่ยง ผู้มีครอบครัวเล็กๆ ที่ประกอบด้วยภรรยาชื่อจันทา และลูกชายวัย 5 ขวบ ชื่อก้า พวกเขาอาศัยอยู่ในกระท่อมไม้กลางป่า อาชีพของเที่ยงคือการล่าสัตว์ เพื่อเลี้ยงชีพ เขาเป็นคนเก่งและกล้าหาญ ไม่มีอะไรที่เขาทำไม่ได้ จนกระทั่งคืนหนึ่ง คืนนั้นพระจันทร์เต็มดวง ป่าทั้งป่ากลับเงียบผิดปกติ ในขณะที่ทุกคนในกระท่อมนอนหลับอยู่ เสียงเห่าหอนแปลกๆ ประหลาดดังขึ้นนอกกระท่อม เที่ยงสะดุดตื่น รีบคว้าปืนลุกขึ้นดู พบว่ามีเงาดำใหญ่ตัวโตยืนอยู่ที่ขอบป่า มันดูเหมือนหมา แต่ตัวใหญ่กว่าหมามากเลยทีเดียว และดวงตาแดงก่ำดุจเปลวไฟ เจ้าหมานั่น มันตัวอะไรเนี่ย เที่ยงอุทาน จันทารีบคว้าลูกมาไว้ในอ้อมแขน แต่ทันใดนั้น หมาตัวดำนั้นก็กระโจนเข้ามา มันเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ เที่ยงยิงปืนออกไป แต่กระสุนกลับทะลุผ่านตัวมันไป เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทีเดียว หมาดำกลายร่างเป็นหมาสมิงผี วิญญาณสัตว์ผีที่ออกมาล่าในคืนพระจันทร์เต็มดวง มันคำรามเสียงดังจนกระท่อมแทบสั่นสะเทือน จันทารีบพาก้าหนีออกไปทางหลังบ้าน แต่หมาสมิงพุ่งตามไป เที่ยงรีบวิ่งไล่ตามหลังมันไปด้วยความห่วงใยลูกเมีย กลางป่าหมาสมิงผี การเผชิญหน้ากับเที่ยงและจันทรา เที่ยงใช้ปืนและมีดพยายามเข้าต่อสู้ แต่มันก็ไม่เป็นผล เพราะหมาสมิงผีมันเป็นสัตว์อมตะ ไม่มีอาวุธสิ่งไหนที่สามารถฆ่ามันตายได้ เมื่อหมาสมิงผีมองไปเห็นกล้า มันคิดที่จะทำร้ายกล้า จันทรารีบกรีดร้อง หยุดนะ ถ้าเจ้าทำอะไรลูกข้า ข้าสาบานว่าจะตามหลอกหลอน ไม่ให้เจ้าได้อยู่อย่างสบาย หมาสมิงผีชะงักอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่มันจะคำรามขึ้นเสียงดังลั่น ทันใดนั้น แสงสว่างจ้าส่องลงมาจากท้องฟ้า พระธุดงค์ชราผู้หนึ่งเดินออกมาจากพุ่มไม้ พระท่านเดินเข้ามาช้าๆ พร้อมท่องบทสวดด้วยเสียงสงบเบาๆ หมาสมิงผีเริ่มมีอาการหวาดกลัว มันถอยหลังและร้องออกมา ไม่ ไม่ ไม่นะ อย่ามาสวดให้ข้าได้ยิน มันช่างทรมานเหลือเกิน นี่มันเสียงสวดอะไร พระธุดงค์มองไปยังหมาสมิงผี แล้วกล่าวว่า เจ้าเป็นวิญญาณที่อาฆาตที่หลงผิดไป เจ้าถูกความโกรธและความแค้นครอบงำ จนไม่อาจไปเกิดใหม่ได้ หากยังฆ่าแกล้งกันต่อไป บาปจะหนักขึ้นเรื่อยๆ เที่ยงที่กำลังโกรธจัดตะโกนว่า แต่มันจะฆ่าลูกเมียข้า ท่านจะให้ข้าปล่อยมันไปหรือ พระธุดงค์หันมาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆ เบาๆ การล้างแค้นจะไม่ทำให้เจ้าสงบสุข หากเจ้าฆ่ามัน เจ้าก็ไม่ต่างจากมัน และบาปนั้นจะตามติดตัวเจ้าไปจนวันตาย หมาสมิงผีก้มหน้าลง ข้าถูกมนุษย์ล่าและฆ่าจนต้องกลายเป็นผี ข้าก็แค่ต้องการแก้แค้น แต่ข้า ด้วยคำสอนของพระธุดงค์ เที่ยงและหมาสมิงผีต่างยอมวางอาวุธและความโกรธของตน พระธุดงค์สวดมนต์ส่งหมาสมิงผีไปยังภพภูมิใหม่ ทิ้งไว้เพียงความเงียบสงบในป่า เที่ยงหันไปหาครอบครัวของเขา จากนี้ไปข้าจะเลิกล่าสัตว์ และจะใช้ชีวิตอย่างสงบสุขเพื่อพวกเจ้า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเรื่องราวหมาสมิงผี ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ